ออกมาตอบชัดแล้วเวียร์ ศุกลวัฒน์ตลอดชีวิตจริงหรือไม่ ออกมาตอบชัดแล้วเวียร์ ศุกลวัฒน์ตลอดชีวิตจริงหรือไม่ เรียกว่าทำเอาแฟนๆถึงกับเฮกันยกใหญ่ หลังพระเอกหนุ่มเบอร์ต้นขวัญใจของสาวๆทั้งประเทศอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ออกมาประกาศต่อสัญญาช่อง 100 ปี เรียกว่าไม่คิดไปไหนตั้งใจอยู่บ้านหลังเดิม หลังนี้ไปตลอด ต้องบอกว่าความแรงไม่มีตกจริงๆสำหรับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ตอนนี้กำลังมีผลงานละครเรื่องกรงน้ำผึ้งให้แฟนๆได้ติดตามกันทางหน้าจอทีวี แถมแว่วว่าเตรียมมีผลงานละครจ่อคิวให้เล่นอีกหลายเรื่องด้วยกัน เรียกว่าแฟนๆได้เห็นหน้าหล่อๆของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กันแบบเต็มอิ่มอย่างแน่นอน และถึงแม้หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์จะมีคิวงานที่แน่นเอียดขนาดไหน แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มาเปิดใจพูดถึงประเด็นข่าวที่เคยประกาศต่อสัญญาช่อง 100 ปี ผ่านรายการสดๆบทไม่มีของนิวหนวดอีกครั้ง โดยนิวหนวดพิธีกรที่ยิงคำถามใส่หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ได้เอ่ยปากถามว่า ล่าสุดมีข่าวว่าพี่เวียร์เคยให้สัมภาษณ์ว่าต่อสัญญากับช่อง 7 ไปอีก100 ปี จริงไหมครับ ซึ่งเวียร์ ศุกลวัฒน์ก็ไม่รอช้ารีบตอบกลับทันทีว่า ครับต่อไป100 ปี แต่ในสัญญาเขาบอกว่านานไปไม่มีระบุ ในสัญญาว่าต่อถึง100 ปีก็เลยต่อลดลงเหลือ 98 ปี ต่อสัญญาไปเรียบร้อยครับ แต่จำนวนนี้คงต้องเก็บเป็นความลับไว้ก่อน แต่ไม่ต้องห่วงครับต่อไปคือมีผลงานให้ชมอย่างแน่นอน ตอนนี้เราก็ชมละครเรื่องกรงน้ำผึ้งไปก่อนนะครับ